สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูผักสวนครัวของเรานะคะ ว่าเรามีอะไรบ้างในสวนเรา อันนี้พริกขี้หนูสวนนะคะ พริกขี้หนูสวนเล็กๆ เม็ดเล็ก ๆ ของเรา ดกอยู่ค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว ออกผลแล้ว อันนี้จะเป็นต้นมะละกอนะคะ ต้นมะละกอที่เราเพาะปลูกไว้นะคะ มะละกอฮอลแลนด์ค่ะ เรากินแล้วเราก็หว่านเม็ดไว้นะคะ เราก็จะปลูกดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองด้วย อันนี้เป็นฟักทองนะคะ ฟักทองของเรากินได้ กินเสร็จเราก็หว่านเม็ดไว้นะคะ หลังบ้านนะคะ ในสวนครัวของเรานะคะ อันนี้เป็นพริกเครือนะคะ เม็ดสีขาว ตำน้ำพริกอร่อยมาก มีมะละกอนะคะ นี่นะคะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองของเรานะคะ ดอกดาวเรืองเราได้ใส่ในขันวันพระตลอดเลยนะคะ สำหรับต้นนี้จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือของเราปลูกไว้ 3 ต้น 4 ต้นนะคะ มีลูกนะคะ ลูกดกดีนะคะ นี่นะคะ เราไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะคะ ยาฆ่าแมลงเราไม่ได้ใส่ก็จะลูกไม่ค่อยสวย เขือนะคะ มีกระเจี๊ยบนะคะ หรือบางคนเขาเรียกมะเขือลื่นนะคะ มีต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปตำน้ำพริกนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทู อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ กับต้นข่า ข่าเหลืองค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็พริกค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ยังไม่ลูกเลยค่ะ สำหรับวันนี้จะเป็นต้นกระชายนะคะ กระชายขาว นี่คือฟักทองของเรานะคะ ที่ออกผล ดอกกำลังงามเลยค่ะ เต็มสวนเลยค่ะ กล้วยก็ ปีนี้กล้วยก็ดกนะคะ กล้วยมีทุกต้นเลยค่ะ ออกเครือทุกต้นค่ะ วันนี้เราปลูกตะไคร้
ด้วยนะคะ วันฝนตกฉ่ำๆเราปลูกตะไคร้ ชะอมเราก็มีนะคะ ชะอมโตไวมากค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ มะละกอของเราก็ดกนะคะแต่ต้นใหญ่มากต้นสูงมากเลยค่ะ นี่ทำตามอาจารย์เป็นหนึ่งนะคะ ปลูกต้นวาสนาไว้หลังบ้านนะคะ นี่คือผักที่เราเก็บมาเตรียมตำน้ำพริกกันนะคะ